ามเดือนไป
ลาวบ้านนอกเฮานะ
อ๋อ อันนี้คือมาเฮ็ดมาเฮ็ดมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยบ่หรือว่าแนวใดหรือว่ามาเที่ยวซื่อ
มาเฮ็ดงานแต่ว่าตอนนี้เอ่อตกงานเอิ้นว่าตกงาน
ๆอ๋อ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี บ่าวสมหมายกับผู้ใดมีงานมีการ กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับบ่าวสมหมายเนาะ บ่าวสมหมายสิพามา เบิ่งว่าสิมื้อนี้บ่าวสมหมายสิได้มาเจอไผน้อมื้อนี้เนาะยูทูบเบอร์ดัง หรือว่า อ้ายเพิ่นเนาะก็คือ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะว่าเป็นผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ ไป let's go สบายดีมื้อนี้พอพอมาเจอแล้วพี่น้องนี่ หลายๆคน สบายดีอ้าย สบายดีอ้ายแจ๊บ
อันนี้ น้องดาว
สบายดีป๊าดโธ่มื้อนี้คือมา
น้องอ้อมอันนี้น้องดาว
เนาะ มาหลายๆคนนะมื้อนี้สิพากันไปเที่ยวทางใดมื้อนี้อ้าย
วันนี้ก็สิมาในกระนัดกันเลยสิมาหายังกินกันเลยสิเฮา
บ่
รวมตัวกันเลยนี่
โอ้
หามาในสัมภาษณ์กันแล้วเฮา
สัมภาษณ์หยังสิสัมภาษณ์ผู้สาวนี่แหละ
นี่ยูทูบเบอร์มือใหม่ได้นี่
บ่
ผ่านกด YouTube แล้วเนี่ย
ผ่านแล้ว
สี่วัน
สี่วันผ่าน
สี่วันผ่าน
อ๋อ
น้องดาวสาวสวรรค์
น้องดาวสาวสวรรค์เนาะ
ช่องผ่า
ฝากแหน่เด้อน้องดาวสาวสวรรค์
ที่บ่าวสมัยพาทัวร์ถือว่าช่องเป็นบ่าวสมัยพาทัวร์
อันนี้ได้สัมภาษณ์ได้สันี่
อันนี้เพิ่นให้ช่อง
อ๋อยังบ่ทันเฮ็ดช่อง
แม่นแม่นยังให้ช่อง
เพิ่นก็กำลังเนาะ
กำลัง
กำลังสิเฮ็ดคือกันเนาะ
ให้เสียวผ่านก่อน
บ่าวแจ๊บ
อันนี้ช่องบ่าวแจ๊บ
อันนี้เออ
อ๋อ
สตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บอันนี้
สตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บเนาะ
เออ อันนู้นแนะนำหนึ่งหมู่อันนี้อันนี้
ฮะ
หมู่มานำให้นี่
นี่ก็แนะนำนี่ก็คือ อันนี้ อันนี้ฮู้จักหรือบ่อันนี้คือ
สวัสดีครับแต่ทางนี้ไม่รู้จักเลย
อันนี้คือบ่าวไผ่
บ่าวไผ่น้อง บ่าวไส้
บ่าวไส้พาเลาะ
สวรรค์คือกันเด้อ เมืองหยังจะอยู่น่ะ
ฮะ
เมืองหยัง
อยู่ไส
สวรรค์เมืองหยัง
อ๋อเมืองอาสะพร
โอ้ สะพอนเนาะ
แม่
อ่า
บ่บ้านนายอนเมืองอาสะพร
โอ้บ้านนายอนนี่
อยู่สุดเลย
บ้านเอ่ยเอ่ยไม่หา เอ่ยกันหา เขาสุขสวรรค์
บ้านนาย
โอ้รู้จักเราบ่
เออพวก ยังเนาะผู้
เฮาก็ได้มาเจอหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ
อยากจะเป็นยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆนะวะลืมชื่อเลย
โตแล้วเนาะ
ไอ้เราเป็นผู้เป็นผู้เตอร์น้อยๆเนาะลืมชื่อเลย
คือเก่งแท้วะ
จะแนะนำไปเลย
ว่าเก่งขนาดเนาะเฮ็ดบ่เกินสองมื้อสามมื้อผ่าน สุดยอดเลย
คือต้องบอกเลยต้องขอบคุณ เอฟ ซี ไทยเพิ่นที่เมตตาน้องเนาะเพราะว่า
อ๋อ
น้องก็อาจมีความตั้งใจเนาะ มีความตั้งใจ
คันมีความตั้งใจหยังมันก็ผ่านไปได้ไวเนาะ
คือยอดวิวนี่พอแจ๊บตอนพอแจ๊บเฮ็ดนี่สิบสี่วันกว่าจะผ่าน กด YouTube นะ น้องใส่เวลาสี่วันโอ้ พอแจ๊บสิบสี่อันนี้สี่เร็วขนาด
อันนี้ยังว่า สี่วันบ่
สี่วัน
สี่วันผ่าน
สี่วันผ่าน
เฮานี่สาม สี่เดือนเลยยังนี่ยังบ่ได้ผ่าน <laughs> ป๊าดโต ก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อนี่น้องสาวเพิ่นเนาะเพิ่นก็มือใหม่เนาะ
แม่นมือใหม่ยังเฮ็ดหยังบ่เป็นเลย
มือใหม่ อ๋อมือใหม่ยังเห็นยังบ่เป็นเนาะมานำอ้ายมานำอ้ายๆเพิ่นเนาะ
แม่นมานัดกันออกมาพากันออกมา
อ๋อสิพากันไปทางใดมื้อนี้
ยังบ่ฮู้เลยว่าสิพากันไปไสต่อ
บ่อ๋อต้องมีแหล้วเนาะบ่อนไปเที่ยวเนาะ
แม่น
บ่อนไปถ่าย
เพราะว่า
เคยเห็นแต่บ่าวสมหมายนี่เคยเห็นแต่ในคลิปได้ซุมน้องสองคนนี่เนาะแบบว่าโอ้ก็ถือว่าดังเติบได้นี่สองสาวเพิ่นนี่เนาะนี่เนาะเห็นอยู่ในคลิปนำคลิปไอ้ตู้แล้วก็นำไอ้แจ๊บนำแหน่ป๊าดโธ่ว่ะ
ส่วนหลายส่วนหลายเพิ่นเรียกว่าบางบางคนมี
สิออกหลายช่องเลยหน่อยนึง หลายหลาย
เออเป็นคนดังเลยเนาะ
ดังไฟ
ดังไฟ
แม่น
อ๋อนี่คือ
เป็นคนดังดังไฟ
แต่ถ้าว่าผู้ใดมีนะส่วนหลายเพิ่นก็จะใช้
มานี่จักจักเดือนแล้วมาอยู่ประเทศไทย
อ่าบ่รวมกับเมื่อบ้านถ้าบ่รวมกับเมื่อบ้านก็เดือนอ่าสามเดือนไป
อ๋ออันนี้คือมาเฮ็ดมาเฮ็ดมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยบ่หรือว่าแนวใดหรือว่ามาเที่ยวซื่อ
มาเฮ็ดงานแต่ว่าตอนนี้เอ่อตกงานเอิ้นว่าตกงาน
ๆอ๋อนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี บ่าวสมหมายกับผู้ใดมีงานมีการก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องคันอยากให้น้องเพิ่นเออ
ไผมีงานมี
เพิ่นอยากถ้ามีงานดีๆก็แนะนำให้น้องเพิ่นเนาะเพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังยังบ่มีงานเฮ็ดเนาะว่าง่ายๆเนาะยังรองานยังหาไปเรื่อยๆเนาะอ๋อนี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวหยังก่อนนะ
ดาว
สาวดาว
สาววันเลย
น้องดาวสาวสวรรค์เนาะอ๋อเนาะฝาก เอฟ ซี บ่าวสมหมายทุกคนเนาะคันไผมีงานดีๆก็ติดต่อมาทางบ่าวสมหมายก็ได้เนาะหรือว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เนาะบ่าวสมหมายก็สิติดต่อทางอ้ายอ้ายเพิ่นให้ติดต่ออีกทีนึงเนาะก็นี่แหละฝากนำทุกคนเนาะเนาะเป็นคนดังเนาะขอมุกขอบใจหลายๆเนาะน้องเนาะ
คนมากครับคือเงินสดคนคนลาวเห็นปะคนมาก
นี่ก็เพิ่นก็สัมภาษณ์กันเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าส่วนหลายครับครับคนมีเงินก็ก็อาจจะมีผ่อนแน่สดแน่
แต่ว่าแต่ความสะดวก
แต่ว่าคือคนลาวเฮาคนคนบ้านนอกเฮาอะนะที่ว่าซื้อเงินสดก็คือส่วนหลายก็จะเป็นรถมือสองนะที่เพิ่นไปซื้อนะสำหรับคนเพราะว่าหนึ่งหมู่บ้านนะสมมุติว่ามีสักร้อยหลังคานี่ก็บ่บ่เต็มที่ก็บ่เกินสิบ สิบหลังคาที่ที่จะมีรถนะ
คือมีบางคนทางลาวว่าอย่างคนไทยซื้อเงินดอนเงินเงินผ่อนเงินดาวแต่ว่าอยู่ทางลาว
นี่เนาะพี่น้องก็เรื่องเรื่องหลายๆอย่างเฮาได้มาเจอกันมื้อนี้เนาะได้เจอกันหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ
เขาอาจจะบอกว่าไทยนี่ระเบียบการ
ก็คลิปนี้บ่าวสมัยก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมัยหน่อยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะขอมกขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะบ่ว่าคลิปนี้บ่าวสมัยก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม